มิงมิงมาแล้วจ้า
หมิงหมิงอร่อยไหม อร่อยไหม ข้าวเช้าไม่ได้กินใช่ไหมก่อนมาเรียนเนี่ย ป๊าบอกแล้วให้กินข้าวก่อนหิวเลยเห็นไหม รีบกินเดี๋ยวก็ได้ไปเล่นแล้ว
ป๊าป๊า ดูพุ่มไม้ตรงนั้นสิ
ว่าไงลูก ตรงไหน
นั่นเหมือนมีตัวอะไรอยู่เลย
อุ๊ยงั้นเราไปดูกันไหม ไปกัน ไป
เราต้องค่อยๆย่องไปนะ
โอเคลูกแต่มันคือตัวอะไรอ่ะพี่หมิง
ไม่รู้เหมือนกัน
ป๊าว่า ป๊าไปดูก่อนพี่หมิงดีไหมพี่หมิงยืนรอตรงนี้ได้ไหม อย่าไปไหนสิ เฮ้ยพี่หมิง ป๋าบอกว่าจะตามมา พี่หมิง
เฮ้ยนี่ป๊านี่มันเจ้าบูดีนะ
อุ้ย จริงด้วยลูก อุ้ยเขามาแล้วอุ้ยวิ่งเร็ว เฮ้ยพี่หมิงป๋าว่าเราต้องไปแอบกันแล้วนะไม่ใช่มาเล่นอยู่แบบนี้นะ
โอเค
เร็ว เร็วเจ้าบูมาแล้วตอนนี้เร็วๆ ตรงไหนหนูจะไปแอบตรงไหน ข้างในเหรอไปสิ ป๋าว่าแอบตรงนี้ไม่ได้แล้วแหละ เด็กๆเยอะเกินไปเราต้องล่อเข้าไปตรงนู้นดีกว่า โอเคไหมไปเร็ว
แต่ ตรงนี้สินั่นไง
ฮะ ข้างในก็ไม่ได้เชื่อป๋ามาตรงนี้ ไปวิ่งไปพี่มิงเร็วจะ เร็ว เฮ้ยเร็ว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  ป๊าป๊ารู้แล้วเราจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาวางแผนกันก่อนแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปแอบก่อน <coughs> ชึบ ตรงนี้แหละ พี่หมิง เราจะทำยังไงดีอ่ะตอนนี้เราเจอเจ้าบูอ่ะเขาวิ่งไล่เราใหญ่เลยอ่ะแล้วเด็กๆคนอื่นเขาก็ไม่สนใจด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันป้า
เอายังไงดีอ่ะพี่หมิง เราถึงจะหา วิธีเอาตัวรอดจาก สวนนี้ได้
ขับ
มันกว้างมากเลย
รถไหม
อุ้ยแต่ว่ารถเราอยู่ฝั่งนู้นน่ะถ้าเราจะไปอ่ะ เราต้องข้ามสนามเด็กเล่นนี้ไปเลยพี่หมิง
ก็ดีนะ
เนี่ยสนามเด็กเล่นตรงนี้เราต้องข้ามไปเลย แต่ดูสิอุ้ยตอนนี้เขายืนดูใหญ่เลยพี่หมิงไอเขากำลังหาเราแหละทำไงดีอ่ะ
เราต้องแอบย่องย่องไป
เหรอแล้วเราจะย่องไปตรงไหนบ้างอะ
ตรงนั้นในสนาม
ไปเลย
เฮ้ยนี่ไงถึงแล้วป้า
ทำไงดีเราต้องรีบวิ่งออกไปเลยนะไม่งั้นเราโดนเขาจับแน่เลย
หนึ่ง สอง
วิ่งไป พี่หมิงเขาตามมาแล้วเร็ว แอบอยู่ข้างในเหรอ เข้าไปไม่ได้เราตอนเนี้ยบูเขาอยู่ข้างหลังลูกเขากำลังเข้ามาในช่องนะพี่หมิง เร็วพวกเด็กๆไป
ป้านี่ไงถุงเท้าเด็กหรือว่าเขาจะจับตัวพวกเด็กๆไป
อุ้ย พี่หมิงจริงๆด้วย ไม่ได้แล้วนะป๋าเขาไม่ขึ้นหรอกที่สูงอ่ะเพราะเขายืนเขาก็ตัวโตแล้วป๋าว่าตอนนี้เราต้องกลับบ้านกันแล้วแหละไม่งั้นน่ะเราจะโดนเจ้าบูจับไปแน่เลย
ไม่ใช่กินคลี
เฮ้ย ใช่แล้วพี่หมิงไปกันกลับบ้านกันดีกว่าเร็ว
อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องAmingmingTv ด้วยนะคะบุยบุยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ใครด้วยนะคะอย่าลืมกดกุ้งกิ้งด้วยนะคะบุยบุย
ครับเจ้าบูก็ไม่มีจริงหรอกนะครับเพื่อนๆ เป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหมิงหมิงtvด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบายบุยบุย
บุยบุย